สวัสดีจ้าสาว สวัสดีแก๊งผมตาดำเด้อจ้า มื้อนี้สาวสิพาทุกคนมาเป็นแมวโพงจ้า แมวโพงบ่หลับบ่นอน มาหาเที่ยวงานวัด มื้อนี้มีหมอลำจ้า สาวได้โอกาสลอยลูกลอยเต้ามาเบิ่งหมอลำจ้ามื้อนี้ นี่ก่อนที่สิเข้างานก็สิมีของขายหลายอย่างเลยจ้า โดนๆสิได้ออกมาเลาะ มาหาเปิดหูเปิดตา เบิ่งหมอลำมาเที่ยวเลาะยามกลางคืนแนวนี้เนาะจ้า มื้อนี้มีหมอลำคำผุนร่วมมิตรจ้า คำผุนร่วมมิตร บัตรราคา 120 บาท เพิ่นก็มาบุญกฐินจ้า อยู่อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มากับหมู่หลายคนมื้อนี้ ตอนแรกว่าสิบ่มาแล้วเด้สาว ฝนตกรินแยะๆแหม บัดนี้ฝนเซา หมู่ก็โทรนำโทรนี่ ว่าฟ้าวมาเด้อ จั่งใดก็ต้องมาให้ได้ว่าซั้น ก็เลยได้มายามเดิกๆจ้า ตอนนี้มาฮอดก็เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้ว หมอลำกำลังยาวกำลังม่วนเลยจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศหมอลำคำผุนร่วมมิตรจ้า
มาแล้วครับคุณ คำผุนครับ ร้องโอ้โอ้กล่อมลำเนา ผักแขนผักกระเดา ผักกระโดนและผักขี้ น้องบ้านของเรา
แม่เพียงคนใหม่ น้ำตาที่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษคุณวาสนา ที่ฮักกันมาหลายปี พี่บ่มีวันลืม
ตี 2 แล้วจ้า ได้เวลากลับบ้านแล้ว ก่อนสิกลับ เฮาก็มาซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆจักคำก่อน เต้นหน้าฮ้านเมื่อยแล้ว ก็เติมพลังก่อนกลับบ้านก่อนเด้อจ้า